สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะตาจะมาเล่าหนังสือให้ฟังค่ะ เล่มนี้ค่ะ ค้นพบตัวตน ค้นพบความรวย หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นเล่มแรกในชีวิตที่ตาเขียนขึ้นมาเลย ถามว่าทำไมถึงเลือกเขียนเรื่องนี้เป็นเล่มแรกนะคะ ก็หลังจากที่เราได้อ่านได้ศึกษาค้นคว้าชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้มาเยอะๆเนี่ย มันทำให้เรารู้เลยว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เพราะว่าเขาเลือกทำในสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาจริงๆ เขาเลือกเดินบนเส้นทางที่เหมาะกับเขาจริงๆ เขารู้ว่าเขารักเขาชอบที่จะทำอะไร แล้วเขาก็เลือกทำในสิ่งนั้นจนเขาประสบความสำเร็จได้ รวดเร็ว แล้วก็ประสบความสำเร็จในขั้นสูงขึ้นมาค่ะ แต่ได้รู้มาว่าเราทุกคนนะคะมีความเป็นตัวตนเฉพาะของเราอยู่แล้ว เรามีความพิเศษของเราอยู่แล้ว เราเกิดมาพร้อมกับความเป็นหนึ่งเดียว ตัวตนเดียวของเราอะอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าที่เรายังไม่ค่อยรู้เนี่ย เพราะว่าเราอะค่ะโดนสังคม โดนโลกบอกชี้นำว่า อย่างนี้คือดี อย่างนี้คือควรทำ ใช่ไหมคะ เรา ในสังคมของเราอะบังเอิญว่ามีคนที่ประสบความสำเร็จในมุมมุมหนึ่งให้เราเห็นแล้วผู้ใหญ่แล้วในสังคมนั้นเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเส้นทางเนี้ยแบบเนี้ยมันคือดี เฮ้ยเป็นหมอคือดีนะเฮ้ยเป็นวิศวกรคือดีนะในบางประเทศก็แบบว่าเฮ้ยเป็นดาราเป็นนักร้องดีบางประเทศก็บอกเป็นนักธุรกิจดีอะไรอย่างนี้ก็จะพยายามหล่อเลี้ยง ให้เด็กๆอะค่ะเติบโตขึ้นมาเพื่อที่จะไปทำอาชีพเหล่านั้นบางคนก็ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จบางคนทำแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่เราลืมมองไปว่าในโลกเนี่ยมันมีคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆเส้นทางแหละ มันมีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จจากการเป็นนักธุรกิจ ประสบความสำเร็จจากการเป็นนักวิชาการ ประสบความสำเร็จจากการเป็นมนุษย์เงินเดือน มันมีทุกเส้นทาง เพียงแต่ว่าคนเหล่านั้นนะคะเขาเลือกทำในสิ่งที่มันเป็นตัวตนของเขาจริงๆเนาะเราลืมตรงนี้ไป แล้วถามว่าเราไม่ต้องหาตัวตนอะไรของเราหรอกได้ไหม ก็ตอบว่าได้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้หาอยู่แล้ว แต่ผลมันเป็นยังไงล่ะ ผลมันก็คือคุณก็จะต้องทนทำงานที่คุณไม่ชอบ บ่นงาน เบื่องาน แล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเราจะอยากจะทำอะไร ใช่ปะ ก็ทำไปมีชีวิตแบบที่ตัวเองไม่มีความสุขไปจนตาย แบบงงๆไป แล้วก็แบบไม่เห็นชีวิตไม่เห็นจะโอเคเลย ไม่เห็นมีความสุขเลย ใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มีความสุข รู้สึกว่าควบคุมชีวิตตัวเองได้เนาะ คุณยังมีเวลา คุณยังมีโอกาสที่จะกลับมาค้นหาตัวเอง เพื่อที่จะ เลือกเดินบนเส้นทางที่มันเป็นของตัวเองจริงๆ แล้วถามว่าวิธีการมันเป็นยังไง มันมีวิธีการง่ายๆ2แบบ 1ก็คือทำให้เยอะ ทำทางนู้น ทำอาชีพนี้ ทำธุรกิจน้ำ ทำไอ้นี่ ทำเข้าไปก่อนจน คุณรู้ว่าอันนี้คือดีหรือไม่ดีสำหรับคุณนะ ไม่ใช่สำหรับคนอื่น แต่ถ้าคุณไม่อยากจะทำเยอะหรือมันไม่มีเวลาที่จะทำแล้วอะค่ะ มันก็ต้องกลับมาวิธีที่2คือกลับมาค้นข้างในตัวเรา กลับมาคุย กลับมาตั้งสติ แล้วก็พิจารณาดูว่าตัวตนที่แท้จริงของเราความรู้สึกของเรา มันคืออะไร รวมทั้งตัวตนของเราในวัยเด็กด้วย ความเป็นเด็กเนี่ยค่ะ ความเป็นเด็กมันคือตัวตนที่บริสุทธิ์ของเรามากๆ เพราะเรายังไม่ค่อยถูกสังคมหล่อหลอมเท่าไหร่ เอา2อย่างนี้ค่ะ ปัจจุบันและอดีตเนี่ยมาประมวลผล <laughs> แล้วก็ค้นหาว่าตัวตนที่แท้จริงของเรามันคืออะไร ในหนังสือค่ะ ก็จะมี ในหนังสือจะมีแบบฝึกหัดแบบทดสอบให้เรากลับมาทำความเข้าใจรู้จักตัวเอง ทั้งตัวตนของเรา ทั้งไลฟ์สไตล์ที่เราชอบ ทั้งงานที่เราชอบมันคืออะไร แล้วก็จะพาเราไป วางเป้าหมาย วางแผนที่จะแบบ เปลี่ยนไปเดินบนเส้นทางนั้น บางคนเป็นอยู่แล้ว บางคนโชคดีเจออยู่แล้วที่ตัวเองเป็นที่ตัวเองทำมันใช่อยู่แล้ว ก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันใช่ไม่ต้องไปหลงตามกระแสอะไรใคร ก็ทำต่อไปเดี๋ยวมันก็จะ work ขึ้นแน่นอน บางคน ไม่เจอ ไม่ใช่เพิ่งเจอก็ในหนังสือก็จะบอกวิธีการวางแผนแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนไป เนี่ยค่ะ ฝากเอาไว้นะคะ ถ้าคุณยังมีเวลา คุณยังมีโอกาสอยู่ในเวลานี้นะคะ พยายามค่ะ กลับมาค้นหาตัวเอง เรารู้เรื่องภายนอกมากมายแล้ว เรื่องภายใน เรื่องตัวของเรารู้หรือยังเนาะ มันเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของเราค่ะ ประสบความสำเร็จและประสบความสุขในชีวิตที่สูงที่สุดที่เราจะทำได้เนาะ โอเค ฝากไว้เท่านี้ อยากให้มาเล่าหนังสือเล่มไหนให้ฟังอีกช่วยคอมเมนต์บอกไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปแต่จะมาเล่าเรื่องอื่นๆให้ฟังอีก คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ